สวัสดีค่ะ ก็อัปเดตคอกแม่มะลินะคะ น้องก็คลอดมาเมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ ก็คลอดมาทั้งหมดหกตัวนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนาะ ผู้สี่เมียสองนะคะ เนาะ น้องๆก็แข็งแรงอ้วนท้วนดีนะคะ เนาะ อ่า กินนมแม่เก่งดิ้นแรงกันดีนะคะ อ่า ตัวนี้ <laughs> ดูดหัวเพื่อนแหละ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ อ่า ตัวนี้ตัวโตสุดนะคะ ตัวแดงๆเลย อืม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวผู้เหมือนกันเนาะ อืม แล้วก็ตัวที่สามนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวชมพูอยู่เลย อ่า ตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียค่ะ อ่า ตัวนี้กินนมอยู่นะคะ ตัวที่ห้านะคะ ดูนิดนึงนะลูก อ่า ตัวผู้ค่ะ เนาะ กินนมเก่งนะคะ นี่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่หกนะคะ ตัวผู้ค่ะ อ้วนท้วนดีนะคะ แข็งแรงดีทั้งหกตัวนะคะ อ่า ดิ้นแรงดี กินนมแม่เก่งนะคะ นี่แม่เขามะลิ นี่นะคะ เนาะ อ่า มะลิ เนาะ เลี้ยงลูกเก่งค่ะ เนาะ นิ่งเลยนะคะ ลูกกินนมเก่งทุกตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ผู้สี่เมียสองนะคะ เนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เนาะ ขอบคุณมากค่ะ